หน้าฝนแบบนี้ต้องเตือนภัยกันหน่อยนะฮะเหตุการณ์นี้น่ากลัวมากมาก
ค่ะ
น่ากลัวไงฮะเกิดขึ้นกับเด็กอายุเจ็ดขวบ
อืม
เกิดขึ้นในห้องนอนของน้อง
ค่ะ
ห้องนอนนี้คุณแม่ยืนยันว่าปิดมิดชิด ไม่มีทางที่อะไรจะเล็ดลอดเข้าไปได้
ค่ะ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้น ก็คือ ภาพนี้
อะไรอะ งู
โอ้โหดูสิ
อุ๊ย
ซูมมาซะ
ตัวไม่ใหญ่ก็ขนลุกได้อะคุณผู้ชม
ตก ตกใจเลยตอนแรกเห็นภาพกว้างๆ
อืม
เนี่ยคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้นะฮะคุณแม่ที่ชื่อว่าคุณวิภาวันเขามาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก เขาบอกตกใจจังเลยอ่ะมันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะทำไมงูมาอยู่ในห้องของลูกแล้วห้องนี้ยืนยันว่าปิดมิดชิดไม่มีทางที่ตัวอะไรจะเข้ามาเพราะว่าคือห้องของลูก
อืม
ทุกอย่างจะต้องปลอดภัยที่สุดนะครับแต่ภาพที่เห็นคือน้องพากรฮะไปยืนมองแล้วก็ถามแม่ว่าแม่ ตัวอะไรอ่ะ แม่ก็ตัวอะไรอ่ะลูกตอนแรกแม่แวบคิดว่าอะไรรู้ไหม ลูกเพิ่งไปร้านมา พวกร้านขายของอะไรเงี้ยซื้องูยางมาหรือเปล่า
อ๋อนึกว่าของปลอม
แล้วเอามาวางจะเล่นกับแม่ตอนแรกแม่คิดแบบนี้คุณผู้ชมฮะ
อืม ค่ะ
สักพักเดียวเท่านั้นแหละเฮ้ย หายไปไหน มันเลื้อยหนีครับ
อ้าว
ขนลุกไปหมดเลยนะฮะคุณแม่บอกว่าโอ้โหเห็นแล้วแบบหัวใจจะวายสุดท้ายมาเปิดกล้องวงจรปิดดูบอก ยิ่งเห็นภาพยิ่งตกใจครับเพราะว่าลูกอ่ะเดินเข้าไปอ่ะ มันใกล้มาก
จะเหยียบอยู่แล้วนะ
หัวใจคนเป็นแม่นะ
ใจหายแวบเลยคุณผู้ชมเข้าใจ
เออคุณต้องเข้าใจใช่ไหม
ๆ
เออเขาบอกสุดท้ายฮะเลยโทรไปหาเพื่อนบ้าน
ค่ะ
ให้มาช่วยหน่อยเขาก็เลยมาจับให้นะฮะมาทราบที่หลังว่าอันนี้คืองูเหลือมอ้อ
โอ้โฮ งูเหลือมด้วย
งูเหลือมอ้อ
อ๋อ งูเหลือมนึกออก
เออ
งูเหลือมอ้อ
อ้อ ไปเล่นข้างนอก <laughs> เราพอจะเล่าให้อารมณ์ดีได้เพราะอะไรคุณผู้ชมเพราะว่ามันไม่มีพิษ
เออไม่อยากให้เครียด อ๋อ ไม่มีพิษเหรอ แต่ถ้าตัวใหญ่ล่ะ
มันเป็นงูแบบไม่มีพิษเขาบอกถ้ามีจริงมันจะเป็นพิษแบบอ่อนมากๆนะครับแต่เขาก็คิดว่าแล้วถ้าหากว่าวันนั้นไม่ใช่งูเหลือมอ้อล่ะ
อ้อ ค่ะ อืม
ถ้าเป็นงูมีพิษอ่ะ
และอีกหนึ่งอย่างที่สงสัยแทนคุณแม่ คุณแม่บอกว่าห้องนี้ปิดปลอดภัย เข้ามาทางไหน
นั่นน่ะสิฮะ
งูมันเข้ามาทางไหนได้บ้าง ตามท่ออะ หนึ่ง กับหลังคาฝ้าแล้วลงมา ได้ไหม?
ฝ้าน่าจะปิดละมั้ง
เออ
คุณแม่บอกว่าบริเวณหน้าบ้านครับเป็นป่าหญ้า แล้วก็มีคูน้ำบ้านหลังนี้เป็นบ้านปูนชั้นเดียว
อ๋อ ค่ะ
ห้องก็แบ่งแยกชัดเจน อาจจะเป็นไปได้ว่างูอ่ะมันหลบน้ำแล้วเข้ามาหาที่อุ่นๆ
ถูกถูก
แต่ก็ย้อนกลับไปคำถามเดิมว่า
เข้ามายังไง
นี่ไงมันเข้ามายังไงอ่ะมันเข้ามาได้ยังไงอ่ะน่ากลัวมากๆนะเนี่ยฮะแล้วเชื่อนะเดาว่าจังหวะที่เข้ามาน่าจะเป็นจังหวะที่ปลอดคน
ค่ะ
ไม่มีคนเห็นอาจจะเข้าหน้าบ้าน
อืม
หรือหลังบ้านแล้วเลื้อยมาเรื่อยๆแล้วมันดันเลือกที่จะเข้าห้องนี้
เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าดีนะที่ไม่ใช่งูมีพิษ
เนี่ยนี่อ่ะน่ากลัวมากๆเขาเลยบอกเอามาเตือนภัยไว้นะทุกคน
อืม
คือยังไงก็ตามเนี่ยฝากฝากตรวจตราห้องของลูกๆเด็กๆหน่อย
ค่ะ
เพราะว่าเนี่ยไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นมาก็เกิดขึ้นแล้ว
ยิ่งช่วงนี้นะ ฝนตก
อืม
งูมันหนีความชื้นอยู่แล้วคุณผู้ชม มันหนีความชื้นหนีเปียกอะเนาะมาหาที่อุ่นๆแห้งๆ
ครับ
แล้วก็ยิ่งบริเวณไหนที่มีน้ำท่วมอะพวกสัตว์อันตรายมันก็จะมาหมดนะ ไม่ใช่เฉพาะงูนะตะขาบเอยหนูเอยแมลงสาบเอยเราเคยเห็นตามที่คนถ่ายคลิปอะเนาะมันก็จะขึ้นมาหาที่แห้งกันหมด
อืม ใช่อ่ะ
ก็ต้องคอยดูให้ดีนะคะ ช่วงนี้นะ ขอให้ปลอดภัยค่ะ
ครับ